สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง เอฟ ซี ช่องบัวลักษณ์หนึ่งห้าเก้า วันนี้ช่องบัวลักษณ์หนึ่งห้าเก้ามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับใครที่ต้องการดูดวงนะคะ ซึ่งมีจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมเลยนะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ดูครั้งละหนึ่งครั้งละเก้าสิบเก้าบาทนะคะเป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะสามารถถามได้ทุกเรื่องเป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเก้าสิบเก้าบาทใครสนใจดูดวงก็โปรโมชั่นพิเศษนะคะถึงสิ้น ปีเลยนะคะสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์จองคิวกันได้เลยนะคะ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาคุยกันในลัคนาราศีธนูนะคะซึ่งใครที่ทราบถึงลัคนาราศีธนูแล้วก็สามารถดูได้เลยส่วนใครที่ไม่ทราบถึงเวลาเกิดไม่สามารถคำนวณหาลัคนาราศีได้แต่เกิดระหว่างวันที่สิบห้าธันวาคมถึงวันที่สิบสามมกราคมก็คือราศีธนูก็สามารถดูคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่ลัคนาจะมีความแม่นยำมากกว่าเรามาเริ่มกันที่ตัวตนตนุลักษณ์ของชาวราศีธนูนะคะซึ่งมีดาวพฤหัสบดีเป็นตัวตนตนุลักษณ์แล้วก็เป็นภพเรือนพันธุครอบครัวทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะ ชาวราศีธนูนั้นจะมีรูปร่างบางลำตัวยาวหลังโกงนิดๆผิวสองสีใบหน้ามนชอบคิดมากกว่าพูดมักมีสองอารมณ์ทำงานถนัดหลายอย่างมีความทะเยอทะยานและชอบอิสระนะคะแต่ว่าดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นคนที่ชอบสั่งชอบสอนชอบเรียนรู้แต่ว่าไม่อยากให้ใครมาสั่งมาสอนนะคะเป็นเรื่องราวของชาวราศีธนูนั่นเองนะคะเราจะมาคุยกันในช่วงจังหวะเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะซึ่งดาวพฤหัสบดียังคงสถิตอยู่ในภพเรือนอรินะคะราศีพฤษภตั้งแต่ สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วหนึ่งปีเต็มนะคะก็จะย้ายออกเข้าสู่ปัตตานีคู่ครองในวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้นะคะชาวราศีธนูอาจจะมีเรื่องราวของการมีปัญหามีการทะเลาะเบาะแว้งมีเรื่องของการที่ขัดแย้งกับคนภายในครอบครัวก็เป็นไปได้ด้วยและช่วงจังหวะนี้ดาวพฤหัสบดีก็เดินพักเดินถอยหลังนั่นเองนะคะตั้งแต่วันที่สามตุลาคมถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเมื่อดาวพักดาวถอยหลังก็ทำให้ในเรื่องราวของเอ่อครอบครัวเรื่องราวของตัวเองอาจจะมีความที่ มีความลักษณะของการที่ไม่ค่อยมีกำลังใจมีความท้อแท้มีความเหนื่อยหน่ายมีความอ่อนแอมีความที่ไม่ค่อยมีพลังในตัวเองเท่าไหร่นะคะแล้วก็อาจจะมีความห่างเหินกับคนภายในครอบครัวก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่การงานของชาวลัคนาราศีธนูกันเลยนะคะดาวพระพุธเป็นดาวกัมมะการงานและก็ปัตตนิคู่ครองคนรัก การงานดาวพระพุธนั้นนะคะในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ยังคงสถิตอยู่ในราศีพิจิกนะคะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะอยู่ในราศีพิจิกซึ่งเป็นภพเรือนวินาศหรือวินาศนะวินาศหรือวินาศนะนั้นหมายถึงความเดือดร้อนความเสียหายการอยู่เบื้องหลังปิดบังซ่อนเร้นหรือการติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลนะคะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็หมายความว่าเกี่ยวข้องกับการงานที่อยู่เบื้องหลังที่อยู่แบบลักษณะของการปิดบังซ่อนเร้นหรือลักษณะของการที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเสียหายเป็นประกันวินาศภัยหรือมูลนิธิปอเต็กตึงอะไรพวกนี้นะคะเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะคะหรืออาจจะมีเรื่องราวของการงานที่มีลักษณะของการซ่อมแซมต่างๆรีโนเวทบ้านเก่ามาเป็นบ้านใหม่ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยในช่วงจังหวะนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของ การเงินนั้นชาวราศีธนู การเงินของชาวราศีธนูเป็นดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระเสาร์นั้นสถิตอยู่ในภพเรือนสัตว์ช้าเป็นเวลาสองปีครึ่งนับตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะตอนนี้ก็สถิตไปแล้วประมาณหนึ่งปีกว่าๆยังเหลืออีกประมาณหนึ่งปีในภพเรือนสัตว์ช้าสัตว์ช้าการติดต่อสื่อสารพี่น้องเพื่อนฝูงการเข้าสังคมการเดินทางระยะใกล้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินก็อาจจะได้มาจากการติดต่อสื่อสารการพูดจาเจรจาการไลฟ์สดการซื้อมาขายไปในโลกของโซเชียลมีเดียอะไรก็พวกนี้นะคะจะได้มาซึ่งการเงินหรือได้จากการเข้าสังคมก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่ดาวพระเสาร์นั้นเดี๋ยวก็หลังจากวันที่สามพฤศจิกายนก็จะเริ่มเดินปกติแล้วนะคะก่อนวันที่สามพฤศจิกายนนั้นดาวพระเสาร์ก็พักมาตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงวันที่สามพฤศจิกายนทำให้ในเรื่องของการเงินของชาวราศีธนูก็อาจจะมีเรื่องราวของการติดขัดไม่ค่อยเป็นไปตามที่ชาวราศีธนูต้องการนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะสามพฤศจิกายนเป็นต้นไปดาวพระเสาร์ก็จะเริ่มเดินปกติในภพเรือนกระดุมพระเอ่อในภพเรือนสัตว์ชัดซึ่งมีดาวราหูเป็นเจ้าของเรือนนะคะแล้วดาวราหูนั้นก็สถิตอยู่ในภพเรือนพันธุด้วยเพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องของพันธุทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะหรือทำงานในบริษัทในร้านค้าใน แบบสำนักงาน ร้านบริษัทราชการอะไรก็ตามแต่นะคะก็จะมีเรื่องราวของการที่จะมีความได้มาซึ่งเรื่องของการเงินหลังจากที่ดาวพระเสาร์เดินปกติแล้วนะคะจะมีการเงินมากกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ ส่วนสำหรับเรื่องของโชคลาภนั้นดาวโชคลาภก็เป็นดาวพระศุกร์ซึ่งดาวพระศุกร์นั้นมีสองภพเรือนก็คือลาภะและก็อริปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินในช่วงจังหวะเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะดาว พระศุกร์นั้นตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เก้า วันที่เก้าพฤศจิกายนดาวพระศุกร์ยังคงสถิตอยู่ในราศีพิจิกในภพเรือนวินาศนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของลาภผลนั้นก็อาจจะได้มาโดยที่แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวได้มาแบบประมาณว่าได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือฝันแม่นหรืออาจจะได้มาแบบประมาณว่าไม่คาดฝันก็ได้เป็นได้ด้วยเช่นกันนะคะหรืออาจจะได้มาจากเรื่องของความเสียหายเช่นรถชนกันเอาเลขของรถที่ชนกันมาซื้อมาเสี่ยงโชคก็อาจจะได้ลาภผลก็ได้ด้วยเช่นกันก็เรียกว่า ทุกขลาภก็ได้ด้วยนะคะสำหรับชาวราศีธนูในช่วงจังหวะที่ดาวพระศุกร์อยู่ในราศีธนู ในราศีพิจิกนะคะแล้วก็ดาวพระศุกร์นั้นในราศีพิจิกก็เป็นตำแหน่งปลักเกษตรด้วยปลักเกษตรก็ตรงข้ามกับคำว่าเกษตรเกษตรคือความมั่นคงเข้มแข็งส่วนปลักเกษตรก็หมายตรงกันข้ามกับคำว่าเกษตรก็หมายถึงว่า ได้มาซึ่งเล็กน้อยไม่ค่อยมากไม่ค่อยมากมายเท่ากับเกษตรนะคะแต่เดี๋ยวหลังจากวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นั้นดาวพระศุกร์ก็จะยกเข้าสู่ราศีธนูทับตัวทับตนชาวราศีธนูก็จะมีเรื่องของลาภผลผลประโยชน์เข้าหาชาวราศีธนูมากยิ่งขึ้นนะคะชาวราศีธนูจะทำอะไรก็จะก่อเกิดเรื่องของลาภผลผลประโยชน์นะคะแต่ลาภผลนั้นมันมีหลายเรื่องราวนะคะอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความที่อาจจะเป็นเอ่อคือเอ่อเรื่องของความเจ็บป่วยหมายถึงว่าเป็นก้อนๆในร่างกายเป็นก้อนเล็กก้อนน้อยก้อนใหญ่หรืออาจจะเป็นลาภปากเรื่องเอ่อลาภเอ่อลาภผลที่มาจากเรื่องของของฝากของฝันหรือลาภที่เป็นเงินเป็นทองหรือลาภจากการงานหรือลาภจากการเสี่ยงโชคอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะส่วนสำหรับเรื่องของสุขภาพนั้นดาวพระจันทร์เป็นภพเรือนมรณะซึ่งดาวพระจันทร์สองวันครึ่งเดือนในหนึ่งราศีเพราะฉะนั้นต้องไปดูที่ดวงดาวพื้นดวงเดิมนะคะว่าชาวราศีธนูนั้นจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับความเจ็บป่วยเป็นอย่างไรนะคะถ้าดาวพระจันทร์ไปสถิตอยู่ในภพเรือนมรณะเป็นเกษตรก็หมายความว่าชาวราศีธนูนั้นในอนาคตข้างหน้าหรือตอนไหนก็ตามแต่ต้องมีเรื่องของความเจ็บป่วยเข้ามาแน่นอนนะคะ ส่วนสำหรับเรื่องของความรักคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วนั้นนะคะคนที่มีครอบครัวแล้วหรือคนที่คบค้าสมาคมกันนานเป็นเวลาหลายปีแล้วมีความมั่นคงอนาคตจะแต่งงานกันนั้นนะคะดาวตัวตนตนุลักษ์ก็เป็นดาวพระพฤหัสบดีดาวพันธุก็เป็นพฤหัสบดีเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้ดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูที่แต่งงานแล้วหรือว่ามีคนรักกันอยู่แล้วอาจจะมีความห่างเหินกันในช่วงจังหวะนี้นะคะอาจจะเป็นไปได้ที่ชาวราศีธนูบางคนบางท่านนั้นอาจจะคิดถึงคนรักเก่านะคะและคนรักเก่าก็อาจจะหวนคืนกลับมาหาชาวราศีธนูก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะส่วนสำหรับคนโสดนั้นนะคะคนที่ยังไม่มีคู่หรือคนที่เพิ่งคบค้าสมาคมกันหรือจะอาจจะพบเจอภายในช่วงจังหวะเดือนพฤศจิกายนนี้ดาวอังคารซึ่งเป็นภพปุตตะนะคะปุตตะหมายถึงความรักใหม่คนโสดดาวอังคารนะคะในช่วงของเดือนตุลาคมดาวอังคารยังคงสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎนะคะตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลาคมจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปเลยนะคะซึ่งในภพเรือนกรกฎนั้นก็เป็นภพเรือนมรณะแล้วก็ได้ตำแหน่งนิจด้วยนะคะนิจหมายถึงต่ำต้อยน้อยค่าไร้เกียรติไร้อิทธิพลเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักในช่วงจังหวะนี้อาจจะเป็นเรื่องราวของการที่เป็นความรักที่ไม่ค่อยมีความสุขอาจจะไม่ค่อยได้พบเจอกันเท่าไหร่แล้วก็เป็นความรักที่ไม่ค่อยแน่นอนนะคะเป็นความรักที่ไปไปมามาไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ในเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีธนูในช่วงจังหวะที่ ดาวอังคารยังคงสถิตอยู่ในราศีกรกฎได้ตำแหน่งนิจและก็อยู่ในภพเรือนมรณะนะคะแต่อย่างไรก็ตามแม่หมอก็ขออวยพรให้ชาวราศีธนูทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความโชคดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตทุกคนทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้แม่หมอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ